เออน้องฤทธิ์ล้วงขึ้นมาแล้วเอาละครับผู้โชคดีครับใครครับน้องฤทธิ์
ประกาศชื่อ
นายคชาภา
โอ้ย ไอ้นี่ก็เล่นตลอดเวลาครับผม
คณิษฐาจันทาครับ
คุณคณิษฐาอยู่ไหมฮะ
พวงมาลัยเอลิสอยู่ไหนฮะเก๋เอ็กซ์เก๋เอาเก๋อุ้มไว้
คณิษฐานะ นิษฐานะ
จะสนใจพวงมาลัย
คณิษฐานะ สองคณิษฐานะ เราจะคิดถึงคณิษฐานะครับ
อ้าวจับมาใหม่ฮะ
เรียบร้อย
ปรากฏว่ามีเออของมีเสื้อจาก อี เอฟ เอ็ม ถุงผ้าจาก อี เอฟ เอ็ม ชุด gift set จากน้องกุญแจจาก เอ ไอ เอส นะฮะ gift set จากแพนคลินิก
ครับ ผม
gift gift voucher จากซูกิชิ gift set จากเครื่องดื่มเรดี้ gift set จากกล่องรับสัญญาณทีมดาวเทียม
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม แซด
ถูกต้องและผู้โชคดีได้แก่
นายอาทิตย์บุญอภัยครับ
นายอาทิตย์ครับอยู่ไหมฮะอาทิตย์นับ
สาม
อาทิตย์นับหนึ่งก่อนดีโอ้
สองหนึ่ง
อาทิตย์นับ สามแล้วนะครับ สองอาทิตย์นับ เราจะคิดถึงอาทิตย์นะครับ
ครับ
โอ้ยหยุดวันเสาร์ด้วย ลิฟต์มาครับหนึ่งครับผม
นางชื่นชมนะนางตั้งดูนางนั่งเป็นอะไรหนูหนู
ใช่ใช่ ถูกต้องนะครับผม
จ้องจ้อง นี่
ปกติ ปกติแค่เอาป้ายไฟมานะครับปกติจะมีกระถางธูปกับกรอบรูปด้วย ครับผม
ยังไม่ตายครับ
ครับผม
คนนี้นะครับ
นั่งร้องไห้
โอ้นี่เขาร้องไห้เว้ย
นั่งร้องไห้
ใช่เพราะ เหยียบตีนเหรอลูกใครเหยียบตีน อ๋อคิดถึง
โอ้ตายนางคิดถึงไปเอาขึ้นมาขึ้นมาให้ก่อนทีนึงมาแล้ว
จ้าจ้าโอ้ย ดู
อ๋อนางร้องไห้
เออ สุดยอดอ่ะ เออ เออดู
ซื้ออะไรมาอีกอะลูก
ปลาดุกปลาดุกซื้อปลาดุกมาให้
อ๋อซื้อเสื้อนางซื้อเสื้อมาให้
ครับผม นะมันซื้อปลาดุก มันซื้อปลาดุกมาให้พี่ฤทธิ์สองตัวเว้ย เออดูดู
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ใช่แต่พอมันกลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่นะ
คุณครับ
แม่พ่อไปก่อนมันออกนอกตลอดเลยมันไม่มีร้องไห้คิดถึงนี้เลยนะแต่เจอพี่ฤทธิ์มาร้องไห้ซื้อปลาดุกมาแจก
เอ อ
คนนี้ครับพันออนโอมะคลังครับ
พันออน มีไหมครับ
ฉันว่าไม่แจกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พันออนนะ
ไม่คิดถึงนะเอามาเจ็ดรางวัลเอามา
พันออนนะ พันออนนะ เราจะคิดถึงคุณพันออนนะครับผู้กองนับเร็วมากเลยนะ อ่าน้องลิ้นจับใหม่ที
ให้รีบจับมาทีละห้าอันเลยไหมครับ
ได้อ่ะจับมาทั้งสามอันแล้วกันใครอยู่เอานั้นโอเค
หนูหนูร้องไห้ทำไม เป็นอะไรหนู
เอานะเขาดีใจมดดำเออ
อ๋อดีใจ
พี่มดดำคน
ถูก
แล้วเปิด
เขามีคนเขามีคนรัก
กูไม่ได้ถามนะเอออยู่เฉย
ครับ
หนู
เวลาพี่เห็นมดดำตอนตีสองตีสามพี่ก็ร้องไห้ ครับผม
ไม่เคยเห็นอยู่บ้านสักที โทรไป
พี่ก็ร้องไห้เลยตี สองที่สามอ่ะ อ่ะเล็กจับมายัง
สิริยากรอินภูวาครับ
สิริยากรมาไหมครับ
ไม่มาแล้ว
สิริยากรนะ
มาแล้วนางมาแล้ว
มาแล้วมาเลย
ไหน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 วะ
แล้วครับมาแล้วมาแล้ว
อ๋อนางอยู
นางอยู่่
โอเค
นี่ เออดูดูดู ถูกคู่ ชอบพี่ฤทธิ์มากี่ปีแล้วลูกลูกจ๋า ลูกลูก ลูกเฮ้ยฟังกันนะก่อนลูกเอ้ย ชอบพี่ฤทธิ์ไหม ชอบไหม ชอบอยากจะบอกพี่ฤทธิ์ว่าอะไรลูก แล้วชอบชอบชอบพี่ฤทธิ์ตรงไหน เออว่ะฤทธิ์ก็ชอบเองจริงๆว่ะพี่ก็ตื้นตันนะดีใจแทนเอง
ทำไมเหรอเขาไม่ได้ชอบเหรอ
แล้ว แล้วพี่ฤทธิ์นี่ทำให้เราแบบทำให้เราแบบมี inspiration แรงบันดาลใจเลยใช่ไหม เออครับผมตรงนี้แล้วแล้วเพลงที่ชอบฟังมากที่สุดคือเพลง เออ ครับผมอ่ะตรงนี้พี่ฤทธิ์อยู่นู่นลูกอยากกอดไหม ครับผม กอดไหมอยากกอดไหม ไม่เอาเหรออยากหอมไหม โอ้ แล้วเป็นแฟนคลับพี่ฤทธิ์ใช่ไหม เออยังรู้เรื่องเว้ยอยากกอดไหม
เอาของไหมลูก
พวกแก พวกแกดูไว้
เอาของไหมลูก
พวกแกดูไว้ ต้องทำตัวอย่างนี้เข้าใจไหมอยากกอดพี่ฤทธิ์ไหมลูก เออเป็นผู้หญิงเว้ย มันต้องรักนวลสนวนตัวกันหน่อย
อุ๊ย
อะไร
นางโกรธนะที่รักของฤทธิ์นั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นางโกรธนางเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะทำแบบเนี้ย
นี่เหรอ
เออ
โอ้โห นี่ลักษณะล้มนี่เหมือนสิบล้อทับเขียด ถ้าล้มทับไปลิ้นเนี่ยโอเคเพราะฉะนั้นแล้ว ได้ของรางวัลขอเสียงปรบมือ
อาใส่หมวกให้ลูกอ่ะ
จ้าเออนี่ชื่นชอบพี่ฤทธิ์ถือไว้เลยลูกไม่ไม่ต้องถือนะลูก เอาของไว้อย่างเดียวเออนี่นี่นะครับผมชอบพี่ฤทธิ์ไหมลูก ไม่ชอบเว้ยเออไม่ชอบเว้ยได้ของรางวัลเว้ยแจ่มแจ่มนะฮะ
โอ้ได้เยอะเลยอะ
อ่าไม่ชอบชอบพี่ฤทธิ์ไหม
อ้าวขอแสดงความยินดีกับเขาด้วย
ขอให้ขอเสียงปรบมือไปไหนแล้ว โอเค